รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้นะคะเป็นรายการสำหรับครอบครัวจริง ๆ ค่ะ
พี่เปิ้ลเชื่อว่าเด็กทุกคนนะครับมีความเก่งที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าพ่อแม่เนี่ยจะหาเจอหรือไม่
เราพยายามที่จะสร้างสรรค์รายการที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างกิจกรรมในครอบครัวค่ะ
สู้ๆนะคะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kidzaaa รายการที่จะเฟ้นหาซุปตาร์ฟันน้ำนม ไปพบกับพี่เลี้ยงทั้ง 3 คนของเราเลยนะครับ คุณเปิ้ลนาคอนคุณหน่อยบุษกรและคุณอ้นศรีพันธ์ และพี่เลี้ยงตัวจิ๋วของเรานะครับ ทั้ง 4 คนน้องเฮเดนน้องโจชัวน้องออกัสและน้องออก้า โอ้โห และคุณครูประจำโรงเรียน Kidzaaa ของเราครับครูฟ้าใสและครูรถ และคนสำคัญที่สุดของเราครับครูใหญ่ประจำโรงเรียน Kidzaaa ครูต้า คุยกับน้องเพชร
จะมาเดินแบบหรือจะมาทำอะไรคะ
จะมาเล่นกีตาร์ค่ะ
เล่นกีตาร์ จะมาเล่นอาคูเลเล่โชว์เงี้ยเหรอ
เฮีย
ฮะ
กีตาร์ครับผมเขาพูดว่ากีตาร์
ก็กีตาร์ตัวเล็กมาแค่นี้ก็ต้องกีตาร์ตัวเล็กๆก็ดีดตะแววตะแววตะแวว
อย่าเสียเวลาอยากดูกันหรือยัง
อยากมากแล้ว
พร้อมไหมคะ
จะไหวหรือเปล่า
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องเพชรครับ
สุด
ฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้ ก็เคยดู ว่าเป็น อะไรคะ ตามมาด้วยตามมาด้วยกัน กล้ามาเร็วกล้า เร็วเร็ว โอ้ยนางบ้าข้าง เฮ้ย แล้วคุณพ่อสอนน้องดีดกีตาร์ตั้งแต่กี่ขวบอะคะ
5 ขวบครับตอนนี้5 ขวบครึ่งเล่นมาได้6 เดือน
โอ้ย ได้อย่างนี้เลยเหรอคะทำไมตอนเด็กๆพ่อไม่สอนอะไรอย่างนี้สอนให้กินแหนมอย่างเดียวเลยอะ พ่อปลูกฝังอะไรก็ไม่รู้ คุณภาพชีวิต
ขอแสดงความยินดีกับท่านนายกอบต. บางปะกด
ขอบคุณครับ